บาไปเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บปลาช่วยหน่เด้อปลาเอาไมะออกก่อนไมะออกก่อนมะเอาเอาไมะออกเก็บไมะออกแม่เก็บไมะออกพ่อพ่อมาดิพ่อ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 ป้าป้าป้าฮะพ่ออกไปตีมันแล้วก่อน แม่ใช่มาเเหือโลบบนี้กวาดนรพอละเอาสมเหยียบน่เหยียบเฮยากยาเสดนะกระต่ายมาตักรโบนี้จุดทั้งเงินจุดหอยตัดห่ตัดดอนที่กวาัอเมือเนาะตัดกองบนลยบางทีผู้ตัดออาหมูเกลงเกลงโลดอามาพีนาเสียเด้อเา จะพังไหมปห้าล่างไหมห้าอำหน้าไหมเอาดแล้นะพอเราจะเก็บเอาอมา่างน้างอล่างอยู่เพือนผมแล้วมันจะหล่อนนี่ล่าเติบเลยี่น้อว สะอาดากกวนะะี่ <mumbles émie> nice. นะคเรียน้งข้าวเลยตัข้าวเลย่ัลทีนี้เรืองมากง่ายแล้วให้ไปตัลยีไปที่ไปีโลทไปีนไปเ้ยัวรกลงน้ว่าบัตักก็ดี จับเอ้าจับเอาเห็นอะไรกันไรพอล่างที่ก้อนชำนะเอาลนะไปไปตีไปตีไปกีนออืมอันผกมีตัวใหญ่แล้ว อ๋อตองจับเอาเจ้าอะไรก็ดีจับาลเป็ดจีโก้นี่นี่นี่ไฟั้กเป็ดจีจะโดนไฟมอด เป็นไงือมนี่เป็นชีฮีละเราชาอนนะต้าเราจะขยันแข่งเบ่งกูดีกว่ามืนึงกุยางจะโค่นโคันขันเร้ชาละอ่อนแอเลยเอ้าเก็บออกใหม่ Chắc ta mãi mãi tà mãi mãi mai mãi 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 đây, mình mãi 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 lệ Không mãi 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 ทิ่ทออทมว่าปลานี่มนไม่น้ค่ะเออทิ่มทิ่มเกิ่มทิ่ม้อ้าชิ่มทิมไวก็กินหน้าไ้น,น้มนนาให้กินกับบอสมาหโอ้ยให้ใหม่หน้ยโอ,โอ้ตักเย็น ปะม,มาณเช่นี้เนาะจุกโ้ยพอท้าวงก็จะกนเพียงต้องอกบ้าท่างต้องออกในทนั้ทงเรือกนี่เท้เรือสิว่ารูปปลาหีไรกูมรก็ักปลามดตเนาะปลาข้าวคนนี้อยอยนนจะดนลี้มันอยู่ในดอนเมันเอาง่ายอา้าว ก็บอกขอบใจ<ห>พีพีพน้องๆสิสุลสกคนที่กระเบิดกระซมเป็นกำลังใจซอกอยู่ห้ากินก็นได้พอได้กินบม่ได้คายพอด้กินอ้าวบาย,บายเด้อพี่น้องเด้อ